สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียนฟ้ามินิ เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับนักลงทุนครับ บริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันครับ ค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนเกี่ยวกับข่าวสารคอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนแบบตลอดชีพเลยนะครับ นักลงทุนท่านใดสนใจห้องไหนก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลยครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ครับผมภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk off นะครับการปรับตัวอ่อนค่าของสกุลเงินยูโรเนี่ยช่วยยกระดับให้กับบรรดาสกุลเงินหลักโดยเฉพาะตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ครับถามต่อว่ายูโรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณเพราะว่าการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยมันกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวอ่อนค่าด้วยเหมือนกันสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับนักลงทุนดูเหมือนว่าตัวของยูโรเนี่ยจะเจอปัญหาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ครับก่อนหน้านี้ในช่วงของคืนวันที่ผ่านมาผมเพิ่งจะได้ดูนะฮะในส่วนของตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อที่ประเทศฝรั่งเศสครับทุกท่านตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน รายเท่านั้นเองนะครับแต่การรายงานล่าสุดครับภายในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีการระบุไว้ว่าตัวของทางฝรั่งเศสเองเนี่ยพบยอดผู้ติดเชื้อใหม่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง รายครับตัวนี้ถือว่าไม่น้อยจริงๆครับนักลงทุนครับตัวเลขที่เพิ่มมาเกือบเท่าตัวเนี่ยส่งผลกดดันให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรด้วยความคาดหวังที่ว่านะครับ ทางรัฐบาลของหลายๆประเทศเองไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสนะครับอาจจะรวมถึงเยอรมนีด้วยอาจจะมีการยกระดับป้องกันนะครับในส่วนของตัวโควิด สิบเก้า อาจจะมีการประกาศล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งก็เลยสร้างความวิตกกังวลให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรครับทุกท่านเหตุการณ์นี้ถือว่ายังคงเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะบางท่านอาจจะบอกว่าผมไม่ได้เทรดสกุลเงินยูโรแต่การปรับตัวอ่อนค่าของสกุลเงินยูโรจะช่วยยกระดับให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์กดดันบรรดาสกุลเงินหลักได้ครับนักลงทุนจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับมาดูข่าวนอกตารางกันสักนิดหนึ่งครับในส่วนของทางรัสเซียกันบ้างดีกว่าล่าสุดนะครับคุณวลาดิเมียร์ปูตินนะครับซึ่งเป็นผู้นำของทางรัสเซียได้ออกมากล่าวไว้ว่าทางรัสเซียเองเนี่ยพร้อมที่จะช่วยกันปรับลดอัตราการผลิตเพิ่มเติมหากว่ามีความจำเป็นจริงๆนะครับเพื่อที่จะช่วยพยุงในส่วนของตัวราคาน้ำมันครับแต่ก็ต้องดูอีกนิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงของการประชุม โอเปก Plus นะครับ ขออภัยครับไม่ใช่การประชุมครับในส่วนของทาง โอเปก Plus เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไปเขาจะช่วยสร้างเสถียรภาพให้กับราคาน้ำมันให้ครับ ข้ามมายังฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่งจุดครับเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจในสหรัฐกันบ้างดีกว่าครับหรือที่เรียกกันว่า Relief Bill ตัวนี้ ทางด้านของคุณมิโดลส์นะครับได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าตอนนี้การเจรจาของเราเนี่ยได้เข้าสู่เฟสใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล่าวว่าปัจจุบันนี้ตัวของงบประมาณนะครับที่ยังพอคุยคุยกันได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับแต่ก็ยังมีแกลบมีช่องว่างเหมือนเดิมทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ค่อนข้างยินดีเหมือนกันหากว่าในเรื่องของตัวงบประมาณดังกล่าวนี้จะเพิ่มเติมสูงกว่านี้ครับก็ถือว่ามีทั้งข่าวดีที่ว่าทรัมป์ค่อนข้างเห็นด้วยแต่ก็ข่าวร้ายก็คือหลายๆฝ่ายยังตกลงกันไม่รู้เรื่องหลักๆคือปัญหาในเรื่องของตัวงบประมาณตรงนี้แหละครับว่าทางวุฒิสมาชิกนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะฮะ การคอมเมนต์ล่าสุดของทางผู้นำสภาสูงนะครับนั่นจุนคุณมิชแมคคอนเนลได้ออกมากล่าวไว้เหมือนกันว่าตอนนี้ดูเหมือนเวลาเนี่ยมันจะไม่พอนะที่จะมาโหวตกันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการตัวนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดครับตอนนี้ต้องพูดตามตรงตลาดและก็นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื่อมระอากับข่าวดังกล่าวแล้วเพราะเขาลุ้นกันมาอย่างมากเลยว่ามันจะได้ไหมเนาะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่ตอนนี้ตลาดเริ่มขานรับใหม่แล้วนะครับดูเหมือนน่าจะไม่ได้แล้วจริงๆครับเพราะว่าทางคุณมิชแมคคอนเนลได้ออกมาพูดแบบนี้เลยก็เป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วล่ะเลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงในวันนี้ยังไงก็แล้วแต่ครับนักลงทุนต้องระมัดระวังนะครับอีกสักครู่เดียวครับประมาณหนึ่งนาทีนี้จะเริ่มการดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกับผู้ท้าชิงคุณโจไบเดนครับผม สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีครับ